อ่ะปิดก่อนปิดก่อนโอ้
โอ้ยอ้วนเจ็บตาค่ะ
ย อ้วนแสบตาอ้วนโอ้ยโอ้ย โอ้ยอ้วน อืมอืมโอ้ยไม่ร้องลูกไม่ร้อง
เหนื่อยร้องร้องร้อง
เออนะ
โอ้ย
ร้อง
น้องของขวัญ
เพิ่งปิดแอร์ให้เนี่ย
มันหรือมันตื่นเพราะเราปิดแอร์นี่แหละแม่
<laughs> ไม่ใช่ตื่นเขาตื่นตีห้ามาแล้วก็กินนมแล้วก็หลับต่อ เอ้ย
นอนต่อ
อืมเด็กอ้วน
เฮ้ยไม่ได้ พ่อแม่มา
มอง
เด็กอ้วน
มองเลยเห็นไหมล่ะ
เด็กอ้วน
ตื่นมาตีห้า แล้วแม่กินนมแล้วแม่ก็เลย หลับต่อ
เด็กอ้วนมองเหรอ
ทีแรกจะลุกละนะ
ฮะ <coughs> ตื่นแล้วเหรอทำหน้าแป้นเลนเหรอ อืมน้องตื่นแล้วเหรอคะ แง่ น้องตื่นแล้วเหรอ
เอ้
ฮะอืมตื่นแล้วอารมณ์ดีเหรอคะ
ยยิ้มเลยยิ้มเออ
อืมอืม
จะไปวันเด็กเหรอลูกนะไปเที่ยววันเด็กเหรอคะ
น้องต้องไปอีกวันหนึ่ง
วันอะไร
วันเด็กอ้วน
โอ้ พ่อไอ พ่อ พ่อไอค่ะ
หงาหงา
อะต้องไปวันไหนคะวันตรุษจีนค่ะ ไปวันตรุษจีน
โอ้ได้เลยนะวันนี้เข้างานตรุษจีนได้เลย
ใช่ไหมคะใช่คะ ใช่ไหมคะ อี อีของขวัญใช่ไหม ของขวัญหรือเปล่า อืม อืม เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะอะไรลูก อะไรคะ ไม่นอนแล้วเหรอ ไม่นอนแล้วเหรอ หนูไม่นอนแล้วเหรอคะ ไม่นอนแล้วเหรอ ไม่นอนค่ะ ของขวัญไม่นอนแล้ว
เหรอไม่นอนนี่เหรอ
แล้ว
ตัวเล็ก ตัวอ้วนตัวอ้วนนอนไหมคะ
มอง
ตัวอ้วนนอนไหมคะ
คะ มองเหรอคะ อ่ะมองเหรอ เอายังไงเอายังไง เอายังไงคะ อะ อ่ะกินจะกินนิ้วเหรอ หนูจะกินนิ้วแม่เหรอคะ เหรอ เออ ฮะ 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 ว่ายังไงลูก ฮะ
ว่าไงคะ ว่าไงคะ อืม มาแล้วมอเตอร์ไซค์มาแล้วของขวัญมอเตอร์ไซค์มาแล้ว มอเตอร์ไซค์มาแล้วดูชอบดูมอเตอร์ไซค์เปล่า อ่าหันตามเลยเลยอ่า อืมของขวัญชอบดูมอเตอร์ไซค์เหรอ เอารถยนต์ก็ดูเอามอเตอร์ไซค์ ดูมอเตอร์ไซค์ดูมอเตอร์ไซค์ เฮ้ยไปไหนอ่ะ มอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้ว ดูมอเตอร์ไซค์ลูกอ่ะ อืม ดูทุกคันเลยเหรอลูก อืม
ตื่นนอนค่ะ
ตื่นตื่นเลย
อืมอ่า อ่ะของขวัญเหรอ
พอตื่นปั๊บยายก็จะให้เช็ดตา
ของขวัญเหรอ
เช็ดตาเช็ดหน้าแล้วก็จะ
ชื่อของขวัญเหรอคะ
อืม
ทุกวันนะเช็ดตาก่อนเช็ดตาเช็ดหน้า
อืม
ไม่เช็ดล่ะ
ยังไม่ได้เช็ดไง มองกล้องไม่ชอบจริงจริง
ชอบเหรอคะ
ให้ยิ้มเลย
ชอบเหรอคะลูก
อืมเด็กอ้วนชอบหลอกกินนมเหรอคะ อืมโอ้ยซวบซวบซวบใหญ่เลย อืม อืม เด็กอ้วน อ่ะเด็กอ้วนแม่มองหน้าด้วย อืม อืมชอบหลอกกินนม
อ่ะ
น่ามีพ่นลมกลับด้วย
อืม
ทำเป็นจะนอนหลอกให้ป้อนนมพอป้อนเสร็จแล้วก็ตื่นมายิ้มอืม หลอกกินนมอีกแล้ว อืมน่าน้ำหืม อืมเด็กอ้วน อ่ะเด็กอ้วน
ดู
เด็กอ้วน
สิ อืมอืมอืม อะไรลูกอะไรเออ
อืม อืมอืมเด็กอ้วนเด็ก
ยกขาใส่ข้อยกขาใส่ข้อ
อ้วน เด็กอ้วน
เออนั่นแหละขาหลุดแล้วขาหลุดแล้ว
อ้าวล่วงล่วงแล้วลูก
เอ
โอ้ย อืมอ้าวอ้าวเจ้าอารมณ์เหรอเจ้าอารมณ์เหรอ
เอ๊ะเป็นยังไง
อืม อืมเจ้าอารมณ์เหรอเด็กอ้วน
อ้าวคุยกับพ่อแล้วไม่กินแล้ว
นี่กินกินแล้วไม่นอนหลอกกินนมนี่หว่า
ไม่กินแล้ว
เด็กอ้วนมันหลอกกินนมอีกแล้ว
ไม่กินแล้ว ไม่กินแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ
กินอิ่มแล้วนี่แกเนี่ย
อืม อืม
กินอิ่มแล้วเหรอ
ทำไมย้อยล่ะคะ อืม
อืมเด็กอ้วนเด็กอ้วนน้ำลายย้อยเหรอคะ
อืม
อ่า อ่าแขนเหมือนเนี้ยไว้
อืม ใส่ชุดอะไรอะลูกอืม
อืมใส่ชุดอะไรคะ
ใส่ชุดอะไรบอกพ่อสิ
ชุดอะไรคะ
บอกพ่อดู
ฮะอืม
ใส่ชุดอะไรชุดชุดกระโปรงค่ะ
อืมกรู นะ
อืม พ่อทำอะไร
อืม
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 พ่อทำอะไร
อืม
อืม
อืม เจ้าของขวัญดูแต่กล้อง
อืม ดูกล้องเหรอคะดูกล้องเหรอลูก อ๋อ อ๋อ
อืม เจ้าของขวัญ เจ้าของขวัญ น้องของขวัญ
ใช่ใช่ ฮะ
เจ้าของขวัญ ของขวัญเหรอ ของขวัญมาแล้วเหรอ ไม่สนใจนะว้า
อร่อยไหมเนี่ยนิ้วอ่ะอร่อยไหมจ๊ะนิ้วหนูอร่อยไหมลูก
อืม จ๋า จ๋า จ๋าว่ายังไงคะ ว่ายังไงบ้างคะน้องของขวัญ อืมอืม อ้วนไหมน้องอ้วนไหม อืม น้องของขวัญอ้วนไหมคะ อืมอ้าย้อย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 ฮะ ย้อยกว่านี้มีอีกไหมคะ ย้อยกว่านี้มีอีกไหมคะ อืมอืม อืมอืมมองหน้ามองตาเหรออืม ย้อยหมดแล้วลูก
น้ำยายย้อยเหรอ อืม
อืม อืมทำหน้าสงสัย สงสัยมันเคี้ยวนิ้วตัวเองด้วยนะ สงสัยอะไรอะคะ อืม โอ้ยย้อยหมดแล้วน้องเด็กอ้วน อืม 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 อืมน้องของขวัญ น้องของขวัญ อืมอืมอืม อืมอ้ายย้อยย้อยย้อยน่าตีที่สุดเลย อืม อืมอืม